โอ้
ได้โปโกโล <laughs> นี่ นินจาเต่าไม่ใช่นินจาเต่าผู้เฒ่าเต่าเฮีย Hello แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และ EP นี้ผมจะมาสุ่มหาตัวละครใหม่ๆเข้ารหัสกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะผ่าน story ยากแล้ว ถ้าผมจะสุ่มมันได้ไหม เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปโลดวู้ lucky potion ต้องมา ไปครับ โอ้ skibidi skibidi มา
อุ้ยได้เฟมบอยกูได้เฟมบอย
ไอ้อ้วน
อุ้ยกูได้เซเบอร์
กูได้อ้วนดำอ้วนดำอีกแล้ว
กูทั้งเซเบอร์ทั้งเฟมบอย
เฮ้ย Silver Rapier เฮ้ย Crimson Butcher ไม่ใช่ตัวหน้าตู้เลย เฮ้ย
อุ้ยอ๋อได้แชงคูดได้แชงคูด
ไซย่า shiny มาร์คสปอยเออร์
มันได้อะไรนักหนาวะโอ้
ได้โปโกโล
ช็อกโกแลตป่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ช็อกโกแลตไหม
กูได้โปโกโลเฮีย ฮีโร่วิว
โปโกโล บิดเบอร์โปโกโล
แม่ง โปโกโล เฮ้ยได้โซนิก นินจาเต่าไม่ใช่นินจาเต่าผู้เฒ่าเต่าเฮีย
1 2 3 4 5กูได้มา 5ตัว
โอ้ย
mythic 5ตัว
ไอ้นี่ใครไม่รู้เฮ้ยเจนอส สปีดนินจานี่ไง ชุดแบบ shiny อ่ะชุดเกเรอ่ะกูได้ละ ไลท์แอดมิรัล
กูเปลี่ยนชายนี่มาเป็นเพชรกูได้1 เพชร
ไอ้เหี้ย ได้ คิลเลอร์มันชื่ออะไรนะทิวคิลเลอร์
คิรัว
ใช่คิรัว
ดู
Demon Slayer โอ้
กูสุ่มไป10,000กูได้มา mythic มา5 เชี่ย
ชูหูเฮียเวอร์โฟกเวอร์
แต่ละตัวนี่มีแต่ตัวรู้จักด้วยไง
กูยังไม่ได้อะไรเลย mythic อะ ด็อกเตอร์ไพเรต
ปกโล
โอตาคุ
ปกโล ไอ้เหี้ยวสัก
โอตาคุไอ้นั่นดันดาดันชื่ออะไรนะ
จะหลุดอะ โอคารุน
โอคารุน
เออสตาร์บอย
โปโกโลนี่ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยสตาร์บอย
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยได้รี <laughs> เดี๋ยวกูได้รีเจนไอดีโอละ โปโกโลกับพิโกโลอยู่ มันชื่อโปโกโลเอ้ยได้ไอ้นี่แล้วไอ้ทัตสึมากิ
มาเป็นช็อกโกแลตเลยสภาพโปโกโล
กูได้มาอย่างเยอะ
อย่างฮาเฮีย
มันรั่ว
โอ้กูสุ่มไปกี่รอบแล้วเนี่ย
โลอ้าวโปโก
กี่ดอกแล้วเนี่ย50 กูสุ่มไป50ตอนนี้
กูหมดไป 10,000
ไปอีก
กูก็100 ทีอะดิ
กูหมดกับไปแท้งท็อปไปดิ60อ่ะไอ้เหี้ย
กูเอาแทงท็อปออกทีมเลย
ไปเว้ย
ยังเก่ง
เฮ้ยกูได้อะไรอ่ะเมื่อกี้ระดับรีเจนไหม ช่างมันดูไม่ทัน
สงจิน
Your unit อ๋อ แม่งกระเป๋าเต็มฟกแป๊บนึง ใครอีโวได้อีกมั่งตอนนี้ เดี๋ยวกูเก็บพวกระดับ regen ไว้ก่อน ครึ่ง
Mythic ดิ
ฮะ
หรือเก็บดีเจแบบดีเจจริงๆวะ
regen มันอีโวได้เหมือนกัน
อ๋อ
อีดำมันมาเยอะจังวะ
ไม่เก็บหรอกกูขี้เกียจไอ้ดำใครวะ
หนวดดำ
อ๋อ
ด็อกเตอร์ไพเรตไอ้รอ
เยอะจริง
โอ้เฮียนี่อีกละโอ้โห
กูเพิ่งขายเป็นบอยโอ้โห
60เช็ดเท่าไหร่แล้วเนี่ย50หมื่นกว่าแล้ว กูหลุด rate กูหลุด rate กูยังไม่ได้ตัวหน้าตู้โฟกได้ตัวหน้าตู้อย่างโฟ
ไม่รู้เลยตัวอะไรเก่ง
เออแต่จะซื้อเมื่อ
ก
ได้มาแล้วได้แชง้คูด
กี แต่จะซื้อเมื่อกี
ทั้งฮัททั้งแช้งคูดกูได้มาหมดแล้ว
โอ้โห ได้ฮอก
เซเบอร์กูก็ได้แม่งกูแถมใจโลกับตรงจินอู้มา
กูได้เดซึมากิ
ตาจะบอดแล้วเว้ย
แต่ละคน
โอ้สตาร์บอยมาอย่างบ่อย The Weeknd ป่ะครับคนนี้
<laughs> สตาร์บอย
โจทาโร่ไอ้เหี้ย
ทิ้งครับใช่ครับ
สตาร์บอยโจทาโร่
มังมาอีกแล้วเอ้ย Thunder God อือหือ
คิรัว
ไอ้ไม่ใช่ไอเอเนลที่รัว
เอเนลเหรอ
อ๋อ
มันยัง killer เหมือนเดิมเลย
เซเบอร์แม่งราคา200เอง
คิรัวน่าจะสคิลเลอร์ป่ะ
ไนที
ไอ้ killer เฉยเลย
อืม
เต็มอีกแล้วมันขยายกระเป๋าได้ไหม
โอเวอร์เฮเว่นอะนะ
เออ
มันต้องไปอีกขั้นหนึ่งอะมันมีสองสามขั้นอะกูคิดว่าขายไปสักตัวสองตัวแล้วกัน
กูเหลือไว้ตัวหนึ่งตอนนี้เฮ้ย ไอ้เชี่ย
อะไร
กูได้นี่มา อุระ
ฮะเออว่ะกูยังไม่ได้กิน potion เลยนี่หว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ย damage 3,500ตีหนึ่งวิไอ้เชี่ยกูว่าแทงเสยโหดอะไอเนี่ย
ตัวอะไรวะ
มันชื่ออุระมันชื่ออะไรวะ ที่มันอยู่ในบลีดอะใส่หมวก
อุลาฮาระเหรอ
อุระฮาระใส่หมวกลายอะ
ไหนวะอ๋อเออไหนวะไออาจารย์นั่นนะ
เออใช่ หมวกลายไอ้เขียวขาวป่ะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่
นั่นแหละ
อือหือ
ไหนเดรุกูวะ
ดริงแม่งเล่นตัวจังวะ กูสุ่มจนจะหมดตูดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้อิทาจิออกอิทาจิ
โบรจะหมดแล้ว ที่ลองมาทั้งหมด Thunder God เออว่ะแต่วันวันหนึ่งทำไมเราหาได้เยอะขนาดนั้นวะ อ๋อ ใส่โค้ดลืม
ใช่
ไปเว้ยไปเว้ย
เออ
เฮียกูขอแค่ตัวเดียว หมื่นสุดท้ายเนี่ยกูขอแค่หมื่นสุดท้าย
ขอตัวดิ
อ่ะเป้าหมายกูให้เหลือ10,000นะ มันต้องได้ตัวดิ
กู ขอเป็น อะไรดีล่ะ
เอาทรังมา
The Drink อะนะ
The drink อ่ะ
มึงจะสุ่มให้หมดเลยใช่ไหมตัง
โอ้ย
เหลือ10,000เอาให้เหลือ10,000
กูเอาด้วยกัน
โอ้โอ้ ไอ้ปึ้มไอสัตว์กระเป๋าเต็มหลอกให้ บึ้ม
ไม่ต้องออกก็ได้นี่หว่าเราเปิดไอ้หน้าต่างมา
แม่งไม่ออกเว้ย โอ้โหมีฮอกไชนี่ โคตรสวยอ่ะ แหมไม่อยากมองเลยพิตตี้มันขึ้นอ่ะ แล้วกูไม่ลุ้นเลยอ่ะพอพิตตี้ขึ้นอ่ะ นั่นขึ้นอีกอะโอ้
ก็ลุ้นนะเว้ยว่ามึงจะได้ตัวอะไรอะ ถ้ามันหายมันก็ได้ลุ้นอยู่นะเว้ย90 แล้วเพื่อน
แมปมันชื่อว่าอะไรนะ
โฟ้ง10,000ได้ไป5ตัวเอง
ฮะ
เออ 10,000มันได้
ได้ mythic
กู
ห้าตัว
ไป5 ตัว
ถามจริง กูได้มากี่ตัวเนี่ยได้
โอ้ย
หนึ่งสองกูได้มาสามเอง
กูได้2อ่ะ เฮียเอ้ย ตัวละครกูมันบั๊กปะวะ ดวงอ่ะมีกับเขาบ้างเปล่ารีเกมเลย Let's go โอ้พี่ตีขึ้น ร้องไห้โมกขี้มูกโป่งเลย
เบรุขอร้อง ขอร้อง โอ้พิตตี้ขึ้นอ๋อ
หรือไม่ชอบไม่มองอ่ะกูปิดตาสุ่มกูต้องปิดตาสุ่มฮึบ กดไม่โดนเฮียอ่ะ กดโดนละ เอากระเป๋าเต็มโอ้เกม
อ๋อเราคุมข้อความมาแต่เราคัดลอกไม่ได้ว่าเราฟักไม่ขึ้นให้คัดลอกคืออะไร
กูสุ่มแม่งให้หมดนะไม่ไหวแล้ว
กูฟิวแม่งเลย
กูสุ่มแม่งพังหมดแล้วไม่ไหวละ
แล้วมันไม่คัดลอกข้อความให้วะทำไมวะ
กระเป๋าเต็ม
โอ้ยคนจะคัดลอกข้อความมันคัดลอกไม่ได้
ฮึบ
หนวดดำมันอีโวได้ไหมวะ
ไม่ได้
โอเค
กูปิดตาสุ่มแล้ว
ทำไมมันคัดลอกข้อความไม่ได้วะว่าต่อ
มึงเลือกตัวอะไรวะตัง
ทรัง ยังไม่ได้อีกเหรอ
กูขอแค่เบลูอ่ะไม่ก็ทรงจินอูอ่ะสักตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เสียงมันกระแทกแต่กูยังไม่กล้ามอง ไปก่อน เฮ้ยพิตตี้หายแล้ว ไอแหลง
ยังไงอะทีเนี้ยพี่หายไปแล้ว
โอ้ ไอ้ เหี้ยคุยบ้องตาย
เรียบร้อย
ดับเบิลฮัตสึมากิ หรือเอาหมดเลยดีวะเครียด
โอ้กูได้ทัตสึมากิเหี้ย
กูดับเบิลทัตสึมากิ
ไปกูดัก
หลับตา ไปหมดกว่าให้สุด
เรียบร้อยเทหมดหน้าตักกันแล้ว
ทุ่มหมดหน้าตักจริงไหมตัง
สุ่มจนจะมีเสียงตึงตึงตึงอ่ะกูตอนนี้ แบบกระแทกอ่ะเปิดเสียงสูงสูงก่อน มาเว้ย ไม่มองครับ
โอ้โห
โอ้ยเราคัดลอกโค้ดไม่ได้ทำไมวะ
โอ้เพชรกูเหลือ 1,000
เฮ้ย กระแทกแล้ว เฮียกระแทกแล้ว
โอ้เพชรกูเหลือ 1,000ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่สุ่มละไอ้เหี้ยกูเหลือเท่าไหร่6,900พอ
กูหมดแล้วเพื่อน
กูเฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้ว ว้า
โอ้โห
ยพี่ จ๋าพี่จ๋า
มันยังได้กูอัน
เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน EP นี้ผมผ่านเกมไปเยอะแบบหนักสุดๆเลยนะครับเกลือแบบโรคไตกินอ่ะโรคใจถามหาหายไปประมาณ 40,000 เจมได้นะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจอันใหญ่หลวงคนละ1ไลค์ ด้วยนะครับผมถ้าหากมีคำหยาบมากเกินไปต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยและผมจะพยายามปรับปรุงและพัฒนาต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย